ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นการแนะนำ Pluto notebook สำหรับบทที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นใช้กับประกอบหนังสือเล่มนี้นะครับ การโปรแกรมจูเลียสำหรับวิศวกร ก็เช่นเคยนะครับ ก็เข้ามาในหน้าของ เพจประกอบหนังสือเนี่ยนะครับ ก็จะมี โน้ตบุ๊กเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับ บทต่างๆนะวันนี้เราก็จะมาดูบทที่ 6 เนี่ยนะครับ ก็ ถ้าเราสามารถจะคลิกตัวนี้ได้ก็จะเข้าไปที่ HTML ของ บทนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะมี option ให้ โหลดนะครับ ดาวน์โหลดโน้ตบุ๊กไปแล้วก็รันบนเครื่องเราได้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ได้ทำไปแล้วนะ ก็ ในตอนเริ่มต้นที่เราเปิดตัว Pluto นี้ขึ้นมามันจะ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตรงส่วนของ เซลล์แรกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเพื่อที่จะไม่ให้เราต้องลงไอ้ มันจะต้องใช้ตัวแพ็กเกจหลายตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปลงในเครื่องเลยนะ ก็บางทีคุณอาจจะไม่ได้ใช้ นี่คุณอาจจะแค่ทดลองดูว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้น ไอเซลล์เนี้ยก็จะสร้างไอ้ temp directory แล้วก็โหลดเข้าไปในตัว temp directory นั้นนะครับ ก็จะไม่ได้ลงไปในเครื่องโดยนะ ด้วยเหตุผลนี้เองในตอนเริ่มต้นมันจะ install package ในทุกครั้งนะครับทำให้มันจะ ช้าในการรันนะครับ ต้องรอจนกว่าตัวนี้มันจะ เสร็จสมบูรณ์ถึงจะใช้ได้นะครับ ก็หลักๆแพ็กเกจที่จะใช้ก็มีพวกการพลอตต่างๆนะครับ ใช้แล้วก็ Pluto UI ที่เป็นตัวที่เป็นเหมือนพวก slider พวกนี้นะครับ แล้วมีการทดสอบพวก optimization นะครับ optim.jl แล้วก็ jump.jl นี่ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวแพ็กเกจสำหรับใน Vector Matrix and Least Square นะน่าจะประมาณนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัว ที่เขาเขียนไว้สำหรับพวกนี้ด้วยนะครับ ในการทดสอบบางตัวนะ โอเคสำหรับบทที่ 6 นี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ least square นะครับ ก็เป็นปัญหาที่ เป็นวิธีการนะครับที่ใช้มีประโยชน์มากในการใช้แก้ปัญหาทางวิศวกรรมหลาย ประเภทนะครับ นะก็จริงๆแล้วก็จะเป็นการต่อยอดจาก linear algebra นะครับที่เราได้ศึกษาในบทที่ 2 3 นะฮะแล้วเราก็นำมาใช้ในปัญหา least square นี้นะฮะ จริงๆแล้วปัญหา least square มันก็เป็น ระบบสมการนะที่เราเรียกว่า over determine คือเหมือนกับว่า แปลว่ากำหนดไว้เกินมันกำหนดไว้เกินพูดง่ายๆคือเรามีจำนวนสมการมากกว่าตัวแปรนั่นเองนะฮะเราตัวอย่างเช่นอันเนี้ยถ้าผมมีสมการ a เท่ากับ b แต่ผมมีแมทริกซ์ที่เราเรียกว่าเป็นแบบสูงนะครับ คือจะมีจำนวนแถวมากกว่าจำนวนคอลัมน์เนี่ยนะครับ เราก็จะเหมือนกับว่ามันจะเป็น สามสมการ2อันโนนใช่ไหมฮะ โอเค เพราะนั้นระบบนี้มันจะไม่มีเรียกว่าไม่มีคำตอบที่เป็น exact solution นะครับ แต่ว่าเราจะแก้ปัญหานี้โดยใช้คำตอบที่มันเรียกว่าใกล้เคียงที่สุดในรูปของไอ้ least square นะครับ ขอเรียกว่า least square แล้วกันนะแปลเป็นไทยก็คือกำลังสองน้อยสุดนะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหานี้ก็เป็นเหมือนการประมาณค่านะครับ โดยเราจะ minimize นะครับค่าของ norm นะฮะ โอเค ก็ยกตัวอย่างจากปัญหานี้เราก็จะเป็น minimize ไอตัวฟังก์ชันนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ค่าคำตอบที่เรียกว่ามีค่าน้อยสุดในเมื่อพิจารณาตัว least square ค่าของมันนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวที่ประมาณค่าได้เนี่ยก็จะเป็นที่เป็น x hat เราใช้ hat แทนค่าของคำตอบที่ได้จากการประมาณค่านะฮะ เพราะฉะนั้นในจากคำตอบปัญหาง่ายๆนี้เนี่ยนะครับสามารถจะ solve ได้โดยวิธี calculus เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะได้คำตอบคือ x เท่ากับ 0.33 ลบ 0.33 เนี่ยนะฮะ โอเค หรือ 1 ส่วน 3 นะครับ เพราะนั้นเราก็ลองรันเซลล์นี้ดูได้แล้วก็ได้ว่าตัวคำตอบนี้จะทำให้ค่าของเจ้าตัว r hat ที่เราเรียกว่าเป็นค่าของ residue นะฮะค่าของ residue เนี่ยมีค่าน้อยสุดใช่ไหมครับ โอเคนะ ถ้าคุณลองเปลี่ยนค่าของ x hat เนี่ยเป็นค่าอื่นๆนะครับ เช่นคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นสมมติว่าเปลี่ยนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ2ลบ1อะไรอย่างเงี้ยนะครับ และสังเกตว่าถ้าเรารันตัวนี้เราจะได้ norm ตัวนี้มีค่ามากกว่านะครับนะแล้วตัวจูเลียนนี้ถ้าเราเปลี่ยนค่าในเซลล์อันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ค่าเซลล์ที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะเพราะนั้นคุณจะเห็นว่าค่า norm นี้ก็จะน้อยกว่าค่าเมื่อกี้ใช่ไหม0.8 นะเพราะนั้นคุณลองเปลี่ยนอย่างนี้ดูได้แล้วเราก็จะพบว่าค่า1 3ลบ1ส่วน 3เนี่ยคือคำตอบที่จะทำให้ค่าของ residue นี้มีค่าน้อยสุดนะฮะ norm ของ residue โอเคนะเราก็สามารถจะพลอตดูคำตอบนี้ได้นะครับ โดยใช้คำสั่งตามนี้นะครับ โดยใช้ surface plot ก็จะเห็นว่าค่าน้อยสุดมันก็อยู่ที่เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ1 3ลบ1ส่วน 3ใช่ไหมเนี่ยครับอันนี้ก็ลองดูได้นะครับ โอเค นี่เป็นปัญหาแบบที่เรียกว่าเป็นเหมือน toy problem นะก็คือปัญหาเล็กๆนะเพื่อให้เข้าใจท่านเองนะฮะ นะครับตรงส่วนของคณิตศาสตร์นี้ก็เป็นการบอกว่า แสดงให้ดูว่าจะหาคำตอบได้ยังไงนะครับ อันนี้ตัว notebook อันนี้นี่เป็นฉบับเต็มนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ ให้ไว้ในเพจนะฮะก็จะมีตัดบางส่วนออกไปเพื่อความกระชับนะครับ เพราะว่าสามารถจะไปดู ตรงส่วนนี้ในหนังสือได้นะฮะก็จะส่วนใหญ่จะเน้นตรงโค้ดนะ สรุปก็คือ คำตอบที่ได้เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นอยู่ในรูปนี้นะครับ ก็คือเราสามารถจะหาคำตอบของ least square ได้จาก A transpose A inverse A transpose B นะครับนี่ก็เป็น สมการมาตรฐานในการที่จะหานี่ได้นะครับ หรือว่าในบทที่ 2 เนี่ยเราได้นิยามตัว pseudo inverse นะครับผกผันเทียม ผมใช้ A บวกเนี่ยนะฮะก็คือ ถ้าตัวนี้ก็คือแทนอันนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คือเรียกว่า pseudo inverse นะครับ ถ้าคุณสามารถจะ หา ก็สรุปแล้วก็คือเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะมีคำสั่งสำหรับ pseudo inverse หรือว่าจะหาโดยตรงจากนี้ได้ นะครับ นะดูอันนี้นะฮะก็คือคุณจะคำนวณโดยใช้ อันนี้โดยตรงนะครับ ตัวนี้โดยตรงหรือว่าคุณจะใช้คำสั่ง p inverse ก็คือ pseudo inverse นะฮะก็ได้คำตอบมาเท่ากันเลยนะฮะก็คือคำตอบเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ1ส่วน3ลบ1ส่วน3นะฮะ โอเค อันนี้โซให้ดูได้โดยตรงนะครับ ก็ขอข้ามไปนะก็จะมีทฤษฎีเรื่องว่า ไอการตั้งฉากนี้นะครับ ก็สามารถจะไปทดลองโค้ดนี้ดูได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเน้นตรงส่วนที่สำคัญสำคัญของ ตัว notebook นี้กันละกันนะครับ ในตรงส่วนนี้ก็คือ มีวิธีการแก้ปัญหานะครับ โดยวิธีหลาย ๆ แบบที่ได้คำตอบเท่ากันนะครับ อาจจะใช้แยกตัวประกอบ QR ก็ได้นะครับ นะตามอัลกอริทึมนี้นะครับ หรือว่า คุณสามารถจะใช้คำสั่ง backslash เนี่ยนะฮะในโปรแกรมนะครับ ตัวคำสั่งนี้ก็เน้นว่ามันเป็นคำสั่งที่มันใช้ในโปรแกรมมันไม่ใช่เครื่องหมายที่ ยอมรับกันในทางคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าคุณไปเขียน ในคณิตศาสตร์ตรงนี้มันจะไม่ได้นิยามเอาไว้นะฮะแต่ว่าในโปรแกรมมันสามารถจะ ใช้ได้ว่าถ้าคุณเจอตัว A backslash B เนี่ยนะครับ มันสามารถจะ solve ปัญหาได้โดยมันพิจารณาว่าถ้า A นี้เป็น square นะครับ แล้วก็ solve โดยเป็นสมการเชิงเส้นได้เนี่ยมันได้คำตอบที่เป็น exact solution ออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบ tall นะครับ แบบสูงเนี่ย มันก็จะ solve ในปัญหาเป็น least square ได้คำตอบ least square ออกมานะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการใช้ตัว backslash นะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะลองมาดูว่าการแก้ปัญหาโดยหลาย ๆ แบบนะครับ โดย Matrix A กับ B เนี่ยเราจะให้เป็น random นะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าคุณรันเซลล์นี้แต่ละครั้งมันก็จะเป็นค่าที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วตัวคำตอบทั้งหมดมันก็จะเปลี่ยนไปตามนะฮะตาม matrix นี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ลองรันดูหลาย ๆ ครั้งได้นะครับ ก็ดูวิธีการแก้ปัญหานี้ นะวิธีการโดยใช้ backslash ก็จะได้คำตอบนี้นะฮะวิธีการหาโดยสมการ6-4ก็ A transpose A inverse A transpose B นะครับ ก็ solve นั้นออกมานะฮะหรือจะใช้ P inverse นะครับคำสั่ง P inverse หรือว่าใช้แยกตัวประกอบ QR นะครับ สรุปแล้วนะคำตอบก็จะได้ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ โดยค่า norm แตกต่างกันน้อยมากนะก็จะแสดงให้ดูว่า คำตอบโดยก็เรียกว่าประมาณเท่ากันนั่นแหละนะฮะ โอเค ครับการประยุกต์ใช้งานของ least square เนี่ยอันหนึ่งที่เรานิยมใช้นะครับ แล้วก็มีประโยชน์ก็คือการฟิตข้อมูล สมมติเรามีกลุ่มข้อมูลอันหนึ่งแล้วอยากจะฟิตฟังก์ชันนั้นให้กับกลุ่มข้อมูลนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไอ เป็นปัญหาจัดเป็นปัญหา least square แล้วก็สามารถจะแก้ปัญหานี้ ได้นะฮะนะก็จะมีdetail อยู่เยอะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวคำสั่งของมันก็จะเป็นตัว least square เมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะ ก็คือ a transpose a inverse a transpose นะฮะ เริ่มตั้งแต่ การฟิตโดยค่าคงที่นะครับ อันนี้มีประโยชน์ยังไงนะ ก็คือ เราจะยกตัวอย่างนะว่า สมมติว่าอุณหภูมิ ในห้องหรือใน ที่แจ้งอะไรก็แล้วแต่นะฮะในอันนี้น่าเป็นที่แจ้งมากกว่าเพราะว่า เราได้พบว่ามันจะมีลักษณะที่อุณหภูมิที่มันจะสูงขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ในช่วง เช้าเช้ากลางคืนถึงเช้าเช้าเนี่ยนะครับ มันจะต่ำใช่ไหมครับ ครับ ทีนี้ถ้าจะฟิตข้อมูลแบบง่ายที่สุดเนี่ยนะก็คือ เราก็จะเรียกว่าเป็นค่าคงที่ใช้ค่าคงที่อันหนึ่งเพราะนั้นค่าคงที่ที่ดีที่สุดของอันนี้ก็คืออะไรฮะ ก็คือ average ของมันใช่ไหมก็คือค่าเฉลี่ยนะ ดูเหมือนง่ายๆ แต่ความจริงมันก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับ อย่างเช่น อันนี้ก็บอกว่าถ้าคุณจะไปท่องเที่ยวที่ประเทศหนึ่งแล้วคุณอยากรู้ว่าเฉลี่ยต่อวัน อย่างของกรุงเทพนี่ผู้เฉลี่ยต่อวันเท่าไหร่นะครับ เพื่อว่าจะได้แต่งตัวได้เหมาะสมใช่ไหมฮะ นะ โอเค ทีนี้ การฟิตแบบที่ 2 คือ เส้นตรงนะครับ เส้นตรงก็เป็น ที่เราคุ้นเคยคือมี slope แล้วก็มี mx บวก c ใช่ไหมว่า mx บวก c ก็จะเป็นลักษณะอย่างแล้วก็หาตัวพารามิเตอร์theta 1 theta 2ออกมานะครับนะก็จะใช้ solve โดย เราใช้แพ็กเกจของตัว VMLS เนี่ยนะครับในการ solve มา ในแพ็กเกจนี้เขาจะมีข้อมูลบางตัวให้เราสามารถจะลองทดสอบดูได้นะครับ อย่างเช่น ข้อมูลอันนี้เราเรียกว่า Petroleum Consumption ก็คือการใช้พลังงานนะครับ ของ นี่เป็นของโลกนะของโลกนะในปี 1980 ถึง 2013 นะฮะ ก็เป็น Data ลักษณะเป็นจุดกลมๆเนี่ยใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะฟิตเส้นตรงให้กับ Data นี้ก็คือเราได้เส้นตรงออกมาเป็นอันนี้นะครับ ก็เป็นเส้นตรงที่ทำให้มีผลในตัว least square นี่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ ก็จะเป็น ใช้ปัญหา least square ในการแก้นะ ก็จะเห็นว่าเส้นตรงนี้ มีความสัมพันธ์กับตัว Data เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าการใช้พลังงานของโลกเนี่ยนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี1980 ถึงปี 2010 ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเส้นตรงก็จะฟิตได้ค่อนข้างเหมาะสมนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูปัญหาอุณหภูมิเมื่อกี้นี้ นะเราก็พบว่าอุณหภูมิเนี่ยถ้าเราฟิตด้วยเส้นตรงนี้มันก็อาจจะไม่ใช่เป็นตัวแทนที่ดีนักนะเพราะว่า เราก็จะเห็นว่าอุณหภูมิมันมีลักษณะที่มันจะมีช่วงที่อุณหภูมิต่ำและช่วงอุณหภูมิสูงในตอนบ่ายใช่ไหมต่ำในตอนเช้าเช้ามืดเช้าเช้าเนี่ยแต่ถ้าเราฟิตด้วยเส้นตรงมันจะมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นตรงที่มีค่า least square ที่ดีที่สุดนะฮะ แต่เราจะเห็นว่าเส้นตรงมันจะบอกว่าอุณหภูมิจะต่ำสุดในช่วงกลางคืน แล้วก็ สูงสุดในช่วงเที่ยงคืนของ วันต่อมาเลยซึ่งมันไม่ค่อยจะจริงใช่ไหมตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้อาจจะเป็นตัวแทนที่ไม่ดีนักสำหรับ ไอ้ Data ชุดนี้นะครับ โอเคนะ ค่า average เมื่อกี้ยังดีกว่านี่ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวแนวโน้ม นะครับ แนวโน้มก็คือลักษณะของเทรนด์นั่นเองนะฮะอย่างเช่นนี้มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ แนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดแนวโน้มเนี่ยไปเราก็จะเป็น Data ที่เรียกว่า detrend นะฮะหรือว่าเอาแนวโน้มออกนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์ใน บางเคสนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้ ต่อไปองค์ประกอบอันหนึ่งเรียกว่า seasonal นะครับ คือภาษาไทยแปลว่าตามฤดูกาล แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นไอองค์ประกอบที่มีลักษณะเป็นรายคาบนะ เป็น periodic นั่นเองนะ เพราะว่า อย่างอุณหภูมิเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่ามันมี seasonal คือมัน มีลักษณะที่ ต่ำในช่วงเช้าแล้วก็สูงในช่วงบ่าย ลักษณะนี้เป็นต่อวันมันมี ลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับยกเว้นบางวันที่อาจจะเปลี่ยนแปลงมีฝนตกมีอะไร นะ เราสามารถที่จะมองเห็นไอ้เจ้า seasonal นี้ได้ใน ข้อมูลหลาย ๆ แบบนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกอันหนึ่งที่เป็น เขาบอกจำนวนไมล์ต่อเดือนที่รถยนต์ทั้งหมดเดินทางในประเทศสหรัฐนะครับ นะ หน่วยนี้เป็น เดือนนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่ามันก็มีลักษณะที่ต่ำแล้วก็ สูงกันต่ำแล้วก็สูง มันก็ขึ้นอยู่กับเขาขึ้นอยู่กับว่าเป็นหน้าท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าอะไรคนก็ มีการท่องเที่ยวเยอะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวมากๆก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะอยู่บ้านกันท่องเที่ยวน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นก็จะมีลักษณะที่เป็น seasonal นะฮะ โอเค ต่อไปถ้าเราต้องการจะฟิตข้อมูลโดย เมื่อกี้พูดถึงเส้นตรงใช่ไหมถ้าอันดับสูงกว่าเส้นตรงนะก็จะเป็นเรียกว่า polynomial นะ polynomial อันดับ 2 อันดับ 3 อะไรขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ก็อาจจะทำให้มีความเหมาะสมมากขึ้น สำหรับข้อมูลนะครับ โอเค เราจะใช้ matrix ที่เรียกว่าเป็น Vandermonde นะผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเป็นภาษาฝรั่งเศส โอเค นะแต่ว่าเราจะใช้อันนี้นะฮะ แล้วเราลองมาใช้ในการฟิตข้อมูล ตัวอุณหภูมินี้สินะครับ โดยอันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 ก็จะเห็นว่ามันมีเป็นตัวแทนที่ดีขึ้นใช่ไหมครับมันมีลักษณะที่ สอดคล้องกับข้อมูลมากขึ้น คือมีการ มีต่ำในช่วงเช้าแล้วก็สูงในช่วงบ่ายนะก็เป็น ลักษณะ curve มันนี้นะ โอเค นะตัวอย่าง 611 นี้เป็นอันที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าข้อมูลนี้จะเป็นเชิงสังเคราะห์คือหมายว่าสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็คือเราสร้างข้อมูลจำนวน100จุดนะครับ โดยคำสั่งเนี่ยนะฮะ โดยมันจะมีเป็นฟังก์ชันอยู่แล้วก็มีลักษณะเหมือน noise นะเป็น random add เข้าไปนะครับ ซึ่งคุณสามารถจะสร้าง เปลี่ยนแปลงไอ้ตัวพารามิเตอร์ไอ้สมการนี้นะครับ แล้วดูซิว่า มันข้อมูลมันก็จะมี nature ที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ที่ผมจะลองทดลองการนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ถ้าเรา run เซลล์นี้เนี่ย นะฮะ แต่ละครั้งเราก็จะได้ข้อมูลที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะเราลองดูจากอันนี้ นะข้อมูลนี้จะเปลี่ยนไป ตัวจูเลียเนี่ยถ้าในการ run ครั้งแรกมันจะช้านิดหนึ่งคุณจะเห็นว่ามันช้า แต่พอหลังจากนั้นมันจะเร็วขึ้นนะฮะ คือมันได้ผ่านการ compile code โอเคนะเราก็เห็นข้อมูลนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้อยากจะฟิตตัว polynomial ให้กับนี้นะครับ โดยใช้ตัวไอ้ slider นะครับ Pluto UI เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ เห็นผลที่ได้ชัดเจนนะ ก็คือ p เท่ากับ1คือฟิตได้ค่าคงที่ใช่ไหมก็เหมือนเป็นค่าเฉลี่ยของอันนี้นะฮะ ถ้า p เท่ากับ2คืออะไร ก็คือเส้นตรงนะครับ แล้วก็พบว่าเส้นตรงที่ฟิตให้กับข้อมูลนี้ก็มีลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนข้อมูลดู นะเราก็จะเห็นเส้นตรงที่แตกต่างกันไปใช่ไหมฮะ โอเค นะครับ ก็ลองเปลี่ยนดูได้เรื่อยๆนะดี ก็น่าสนุกดี โอเค แล้วทีนี้ผมจะลองฟิตอันดับ 3 4 อะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่มมีลักษณะที่จะเป็นการฟิตที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ ก็สอดคล้องกับข้อมูลนี้มากขึ้น แล้วเราจะเห็นว่ามันจะขึ้น RMS error ด้วย คือหมายความว่าไอตัว root mean square error ของการฟิตเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็จะดูได้ว่า ถ้าเราปรับ ตัวนี้มากขึ้นนะฮะ ค่า RMS error ก็มีแนวโน้มที่น้อยลงใช่ไหมมีแนวโน้มที่น้อยลงแสดงว่ามันฟิต ตัวนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้มันจะมีนิดนึงคือสิ่งที่เราเรียกว่า overfit นะครับ คือบางทีคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไป พยายามทำให้มัน ตรงกับทุกจุดเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าจุดนี้จะมากมันเป็นไปไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยิ่งเพิ่มตัวนี้มากขึ้นเนี่ย คุณจะพบว่ามันก็พยายามที่จะ ฟิตให้กับทุกจุด แต่เราก็จะเห็นความ แย่ลงของในบางส่วนใช่ไหมครับ นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นลักษณะของ overfit นะ คือเราฟิตข้อมูลนี้มากจนเกินไปนะครับ พยายามฟิตมากจนเกินไป นะ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วคุณอาจจะ บอกว่าเอาแค่ประมาณนี้อาจจะ satisfy แล้วก็ได้นะ อย่างเช่น อย่างเงี้ยคุณอาจจะบอกว่า p เท่ากับ12นี่ก็โอเคแล้วนะครับ ใน ภาพรวมของมันนะฮะ อันนี้ ก็ลองเล่นตัวนี้ดูนะครับ ก็เป็น ตัวที่น่าสนใจนะ ว่าเราปรับ slider แล้วเราสามารถจะเห็น การ ฟิตของ curve นี้เข้ากับข้อมูลได้ ใน ลักษณะที่ค่อนข้างทันที เราเรียกว่า responsive นะฮะ นี่เป็นข้อดีของตัว Pluto notebook ที่จะทำตรงนี้ได้นะฮะ โดยใช้ตัวไอ้พวก Pluto UI นี้ Regression นะครับ ก็จะมีข้อมูล มีทฤษฎีอยู่นะ อย่างเช่น Autoregressive นะครับ คือหมายความว่าเราพยายามที่จะ เรียกว่าพยากรณ์นะครับ พยากรณ์ ข้อมูลนะครับ โดยใช้ตัว Memory นะฮะ ตัว Memory นี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพยากรณ์ข้อมูลโดยใช้ Memory ของไอ้ข้อมูลในส่วนก่อนหน้านี้มีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเขาเรียก AQI นะครับ Air Quality Index นะ ก็คือข้อมูลของ PM 2.5 นั่นเอง นี้ข้อมูลมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็มาลองดูฟังก์ชัน Auto Regressive โดยเราจะใช้ตัว Memory เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปรับ Memory นี้ดูแล้วก็ ดูซิว่าไอ้ผลการพยากรณ์นะครับ อันนี้คือข้อมูลจริงคือตัวจุดกลมๆนี้นะฮะ แล้วก็ผลจากการพยากรณ์เนี่ยมันจะใช้เป็นเส้นสีเขียวนี่นะครับ เราก็จะพบว่าการพยากรณ์เนี่ยนะ สรุปแล้วก็คือ m เท่ากับ5คือหมายความว่าเราใช้ 5 จุดในอดีต แล้วเราก็พยากรณ์จุดนี้ขึ้นมานะครับ พยากรณ์จุดที่ 6 ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ move แล้วก็พยากรณ์ที่ 7 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพบว่าผลจากการพยากรณ์เนี่ยก็ ค่อนข้างที่ จะสอดคล้องกับข้อมูลอยู่นะครับ ก็จะเห็น RMS error ตรงนี้นะ 15 แล้วลองปรับใน memory มากขึ้นนะครับ แล้วดูผล RMS error จริงๆแล้วมันก็จะไม่ นะ มันก็ลดลงอยู่เหมือนกันนะครับ 15หรือ13 12 นะฮะ นะครับ นะก็ ผมทำจะถึง 29 30 นี่ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ลดลงมากแล้วนะครับ มันก็อยู่ประมาณ 12 นี่นะแต่ว่า ความซับซ้อนในการคำนวณมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ นะคุณจะเห็นว่าสมมุติใช้ 22 เนี่ย 22 จุดแรกนะครับ มันจะไม่มีการพยากรณ์ มันจะเริ่มพยากรณ์จุด แรกก็คือ 23 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นตรงนี้ได้นะครับ ถ้า 6 นี่ก็คือ 6 จุดแรกก็จะไม่มีการ พยากรณ์อันแรกคืออันที่ 7 ใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันที่ สามารถจะลองเล่นดู คุณสามารถจะเอาข้อมูลเราเอาข้อมูลอย่างอื่นนะครับ ที่คุณสนใจมาข้อมูลหุ้นข้อมูลอะไรที่มันเป็น time series เนี่ยนะฮะแล้วลองมาใช้ โค้ดอันนี้นะครับ ในการที่ จะพยากรณ์ดู แล้วดูซิว่ามันได้ ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ในตัวอย่าง6-13นี่จะพูดถึงเรื่องการ overfit นะครับก็คือว่าเราจะใช้ข้อมูล ในตัวอย่าง 6-11 เนี่ยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราจะมี ข้อมูลสำหรับทดสอบอีกอันหนึ่งซึ่งมันจะ แตกต่างกันนะครับ คือข้อมูลสำหรับฟิตและข้อมูลสำหรับทดสอบ แล้วเรามาดูซิว่าตัว performance ของมันเป็นยังไงนะฮะดูค่าผิดพลาด RMS นะแล้วก็จะเห็นว่า ตัวข้อมูลทดสอบเนี่ยก็จะให้ค่าผิดพลาดที่เยอะกว่าใช่ไหมครับ ค่าผิดพลาดที่เยอะกว่า แล้วก็ เมื่อ จนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยจะพบว่าค่าผิดพลาดของข้อมูลทดสอบนี่มันจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ บ่งบอกว่ามันมีลักษณะของการ overfit ขึ้นนะครับ สรุปแล้ว เราก็จะเห็นว่าอันดับพหุนามที่เหมาะสมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะฮะก็คือว่า ประมาณ 10นะเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวข้อ ไอ้ค่าผิดพลาดจากข้อมูลทดสอบเนี่ยมันเริ่มจะเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ในการที่ มันเป็นผลเสียซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับการ ที่เราจะ ใช้ ตัว polynomial ที่สูงขึ้นนะครับไอ้หลักการนี้เราก็จะใช้ในตัวพวก learning ด้วยใช่ไหมฮะพวก machine learning อะไรพวกนี้เราก็จะมีข้อมูลสำหรับฝึกและสำหรับทดสอบ แล้วเราก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดฝึกใช่ไหมครับเราก็จะดูว่า เราควรจะหยุดฝึกเมื่อ ข้อมูล ผลค่าผิดพลาดจากการข้อมูลทดสอบเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นแล้วเราก็ควรจะหยุดฝึกนะฮะ โอเค ใน ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าวิธีการอื่นในการฟิตข้อมูลแล้วก็มีวิธีการ ลองเปรียบเทียบดูซิว่าวิธีอื่นๆเนี่ยนะมันจะได้ผลมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ใช้ข้อมูลโควิดนะครับของประเทศไทยในเดือน กรกฎาคมนะครับก็1-31นะตอนช่วงนั้นกำลัง มีการผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เราก็เอาข้อมูลมาแล้วก็ลองฟิต เส้นตรงดูนะครับแล้วก็การฟิตเส้นตรงนี้เราก็จะได้เป็นตัว curve ไอตัว slope ใช่ไหมตัว slope แล้วก็ตัวที่จุดตัดกับแกน y นะก็จะได้เป็นข้อมูลนี้มา m คือ slope c คือจุดตัดนะครับ แกน y นะฮะ แล้วเราก็ลองมาดูซิว่าวิธีการต่างๆจะให้ ค่านี้มาเป็นเท่าไหร่นะครับกับส่วนแรกวิธีการจาก least square นะครับเทียบกับวิธีการทางสถิตินะครับหรือจะทำเป็นปัญหา optimization ก็ได้นะครับ ก็คือลองใช้ตัว optim.jl นี่นะฮะ เอามาดูนะครับ แล้วก็จะได้ นะนี่คุณลอง run ดูได้นะครับลอง run ดูได้เองนะครับก็มันจะใช้เวลานิดนึงนะครับในการ โซเนียมานะครับแต่สรุปก็คือได้คำตอบ นะ เท่ากันใช่ไหมฮะเท่ากัน นะ โอเค นี่วิธีการใช้ jump.jl ซึ่งเป็นตัว optimization อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแพ็กเกจอีกอันหนึ่งนะครับลองเปรียบเทียบกันดูนะครับจะได้ผลตรงกัน นะฮะ การลด gradient นะครับการลด gradient เราก็สร้างเป็น gradient นี่เป็นพื้นฐานของไอ การเรียนรู้เชิงลึกอะไรพวกนี้ก็คือว่าเราจะ ลดค่าของ gradient นะครับนะนี่พูดถึงในบทที่ 8 นะฮะ แต่นี้เราได้ทดลองดูว่าถ้าคุณใช้วิธีการนี้นะครับ แล้วดูคำตอบนี้นะก็ได้เท่ากันอีกนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นโดยรวมของบทที่ 6 นะครับ